ในในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ขออวยพรให้พี่น้องผู้ใช้แรงงาน นะครับ ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ประสบผลสำเร็จนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ซึ่งทุกท่านนั้นเป็นพลังหลักในการสร้างประเทศชาติบ้านเมือง สร้างเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ในระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ถือว่าประเทศไทยนั้น เราได้ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรค ต่างๆ นานานะครับ เราเองก็ขอให้ท่านนั้นมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ เป็นที่พึ่งนะครับในส่วนของภาคแรงงานนะครับ แล้วก็ให้ภาคแรงงานนั้นมีความสุขความเจริญตลอดไปครับ ของขวัญปีใหม่นี้นะครับ ก็ในส่วนของมาตรา สี่สิบ นะครับ ในส่วนที่ลดเงินสมทบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเองก็ได้ทำเรื่องมวลชนสัมพันธ์ต่างๆ ในส่วนของสำนักงานประกันสังคมก็มีเรื่องประกันสังคม สี่สิบ แล้วมาตรา สี่สิบ แล้วก็ในเรื่องของการที่จะต้องเข้าการตรวจสุขภาพร่างกายนะครับ ให้ผู้ประกันตน ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็เรื่องของการตรวจเช็ควัดระยะเรื่องลดการเดินทางต่างๆนานาครับผมในในส่วนของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผู้ใช้แรงงานก็จะได้รับของขวัญจากกระทรวงแรงงานในส่วนที่ผมได้กล่าวไปนะครับ